สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน เอ้า อันนี้รถโม่รุ่นไหนนี่ ฮะไปรุ่น ไอ้คันแดงๆไปไหนแล้วล่ะ เมื่อกี้ โอ้ นี่ครับ เจอรถโม่ของแท้แล้ว ส่งตรงจากประเทศเพื่อนบ้านครับ
ก่อนทำอะไรกิน
ส่งตรงจากกัมพูเชีย
ประเทศไทยนี่แหละ
ประเทศไทยเปล่า โอ้ดูคันแดงอยู่นู่น <laughs> ยิงสิแง่เลยคันแดง
รำลุม รุ่น
<laughs> ตกใจหมด
มาถือโทรศัพท์ให้ไปเม่นไปทำดูเลย
มา
เย่เย่เย่มาลื่นมาเลย
ลองมาคนดูนี่นิดเดียวเองนี่
โอ้ยพี่มิมาผ่านมาแล้ว
ทานอีกรอบหนึ่งไปได้เนาะ
<laughs> แต่ก่อนก็นี่แหละอาชีพหลักของผมนะครับ อาชีพหลักเลย
อันนี้ปูนกี่ถุง ปูนกี่ถุงอันนี้ ครึ่งนี่นะ
เนี่ย ปอดแลนด์มันมันในนั่น มันเขียว
มันเป็นไร นี่
ผสมครึ่งอ่ะ
ไอ้ที่เขาเอามาทำในปอดเลนไหม
ใช่ครับ
ไอ้ที่เขาใส่มากับรถอ่ะ
ครับปอดแลนด์
แล้วก็มีน้ำยาต่างหากไหม
ครับมีน้ำยาครับ
แต่เราไม่มีใช่ไหมนี่
ครับไม่มีครับไม่มี
อ๋อ
เราไม่มีน้ำยาอ่าน้ำยาเขาเรียกว่าน้ำยาเซตอะไรไม่รู้น้ำยาไอ้
เนี่ยที่ที่ที่มันแห้งช้าเราผสมเองเหรอ
นี่ เป็นน้ำยา มันน้ำยาอะไรไม่รู้ ทำให้ปูนมันเซตตัวทำให้มันแข็งเร็วอะไรประมาณนี้ ให้มันได้ตามมาตรฐานเขา แต่ถ้าผสมเทเนี่ยปอร์แลนด์คือถูกต้องที่สุดนะครับถ้าเป็นปูนก่อฉาบทั่วไปหรือว่าไอเด็กประสงค์นี่มันจะแตกเร็ว
อืม ทำไมไม่ให้ผสมฝั่งนั้นโต
แต่ก่อนนี่เป็นอาชีพหลักเลยครับทำแต่อาชีพนี่แหละ
แก้
ทำมาตั้งแต่จบเรียนป หก นะครับ
จริงบ่
พ่อก็ทำพี่ชายก็ทำ เราจบจบเรียนแค่ป หก ก็ไปเลยไปทำกับพ่อเลยครับ
ก่อสั้น นี่อยู่จะดูกองทราย
ยึดอาชีพ
อยู่ที่กองทราย
กรรมกรนี่ประมาณ ห้า ประมาณโอ้สิบกว่าปีครับโอ้เป็นที่มา <laughs>
มันต้องโกยให้ลึกๆเลยถ้าแก
ไม่ไหวป่ะ
มันโกยแบบนั้นไม่ได้หรอกมันแข็ง
มันอ๋อมันมันเป็นกรับป่ะ
มันต้องโกยเข้าไป
ฮะ
ลึกๆเลย
มันใจนั่นข้างล่างป่ะ
นั่นแหละมันจะแข็งข้างล่างถ้าโกยไม่ถึงอ่ะ
อ๋อ ไหวไหมนี่
นะครับ
ไหวไหม อาชีพเก่าป่ะ
ผมทำ ผมทำได้ทุกงานครับ
อาชีพเก่าไหมนี่
ผมไม่เลือกงาน
เย้ผมไม่เรื่องงาน
ผมได้ทุกงาน
ทำได้ทุกงาน
ไอ้พี่แซมไม่เห็นมาเลยนะ
ฮะ
ตามหาแต่พี่แซมนี่แหละผม
โอ้ รถใครแรงเนี่ย ระวังเด้อระวังเด้อ
โอ้ย
เออ
ปิด
โอ้สายจวดเลย
ว่าพี่เหลามันจะช่วยแล้ว
ไม่เลือกงานไม่ยากจนครับ นี่ครับ สาเหตุที่เสียแต้มรวยครับนี่คือไม่เลือกงานครับ ฮะเราอะไรนะ <laughs> เลือกไม่ได้
ว่าไม่บอกได้เลย
ไม่บอก
อยู่ตรงนี้
จันชูทำไมต้องทำหน้าดำขนาดนั้น
นี่
ครับ
มานี่กล้องอ่ะ
ฮะ
มาทำนี่
อันนั้นต้องใส่ปูนทรายอีกนะ
ครับ
เนาะ
เป็นเรียกสามเหลี่ยมมันเอง กำ
เฮ้ย
ค่อยปั่นเอาก็ได้ตรงนี้
ฮะ
ปั่นเอา
นี่ให้ให้เราตักไอ้ตรงที่น้ำน้ำอ่ะมาเทอ่ะ
เดี๋ยวผสมรอบสองค่อยตักเอา
จัดไป เพราะว่ามันทำยากเนาะ ถ้า ถ้ามันเจอหินเยอะมันจะทำยากครับอาจารย์ชูจะแต่งหน้ายาก มันเป็นช่วงรอยต่อครับ เป็นตะเข็บชายแดนป่ะรอยต่อ
รอยต่อ
นี่
ครับ
เอาพี่นิ่มเคยทำก่อสร้างมาก่อนผมจะถามหน่อย
ถามไว้
หินหนึ่งคิวทรายหนึ่งคิว ให้ปูนกี่กระสอบ
โอ้ตัวนี้นี่มืดตึ๊บเลยครับ
นี่
ทฤษฎีกับปฏิบัตินี่ไม่เหมือนกันนั่นนี่
ความเหมาะสมใช้กี่กระสอบ
โอ้ตัวนี้นี่ มันต้องมันต้องเพราะว่าไม่เคยผสมเป็นคิวนะครับ
นี่
นี่มันต้องผสมเป็นตัวนี้ครับ นี่ อัตราส่วนเขาจะบอกครับนี่ นี่ครับ นี่ครับงานคอนกรีตหยาบนะครับ ทรายสามครุครับ หินห้าครุ
ก็
แล้วก็ปูนหนึ่งครุครับ ต่อน้ำครึ่งหนึ่ง
แล้วนี่ อันนี้ข้างไหนผสมนี่ ฮะ
<laughs>
ข้างไหนผสม อันนั้นถึงจะไม่เหลือ
แต่ถ้าพูดถึงเรื่องเรื่องคิวมันมันไม่เคยผ่านนะเพราะว่า เพราะว่าถ้าเป็นคิวเป็นเขาจะใส่กับรถโม่อย่างใหญ่เลย ถ้าเราผสมมือก็นี่แหละอัตราส่วนที่เหมาะสมครับ ถ้าถ้าถ้าทำแบบนี้เป๊ะเลยนี่ ได้มาตรฐานเลยครับนี่ นี่ครับ
อะไรวะ
งานคอนกรีตทั่วไปก็ปูนหนึ่งครุ หรือว่าหนึ่งถังนะครับ กับทรายสองแล้วก็หินสี่ กับน้ำครึ่งหนึ่ง
ตามสูตรเขาเลยใช่ไหม
ครับตามสูตรครับ เขาจะมีบอกในถุงนะครับบอกในกระสอบ
อืม
เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้ก็จะมีงานเทถนนนะครับ
เทถนนที่ไหนครับ
เทถนนเดี๋ยวไปรับเหมาให้จาชูกับ
โอ้จัดไปครับ
เจะแต้มแต่ไม่เอารถมิกนะผสมมืออย่างเดียวเลย
ใช่ไปไม่ได้
<laughs> ช่วงว่างๆไม่มีงานเนาะ กูสมัยก่อนนี่ยังไม่มีรถมิกนี่
ยกกันเลยป่ะ อู้หา
เขาใช้โม่นะครับโม่
ตามคนเลย
ยกข้ามแต่อันนี้ไปแล้วลากไปเลย ยกข้ามแต่นี้
ใช้โม่แบบโม่อะโม่เล็กๆนะครับแล้วก็ใช้รถเข็น ขนเออขนเทเอา ช่วงนั้นนี่จะจะเหมาเป็นตารางเมตรนะครับ
มันไป
เฉพาะค่าแรงก็ตารางเมตรละประมาณห้าสิบบาท
วัดติดหลักตั้งหน้าถึง ครึ่งถุง ตรงนี้สองถุงน่าจะเก็บเต็ม
ทีนี้ก็ตรงนั้นน้ำก็จะขัง <laughs> ไม่มีที่ไปแล้ว ปกติน้ำจะไหลลวดแล้วมัน ตรงนั้นจะขังแล้ว
เรามาผสมในนี้มา ตักไปใส่ตรงนั้นยังมีที่เราทำนี่เลยเนาะ
ตรงข้างในเลย
ไหนแล้ว เอาตรงนี้แหละครับ
เอาไปแล้วนะ โอ้ อีกสองลูก
เดี๋ยวผมไปซื้อโค้กมาให้กินก่อน
<laughs> เหนื่อยแล้วถ้าแกเหนื่อยแล้วครับ
แกเดินยังไม่ตรงเลยเหยียบ
<laughs> ท่านชูซื้อเลขยังนี่
ไม่มีเหรียญโอ้
ฮะ
ยังไม่มีเหรียญเลย
นี่ ฝันดีไหม
เลขอะไรอ่ะ
ไม่รู้แล้วเผื่อมีเลขเด็ดเลขดัง เราจะรวยไปด้วยกัน ตอนนี้ก็ ถ้าคิดอยากจะรวยก็มีที่พึ่งอย่างเดียวครับ <laughs> คือถูกลอตเตอรี่เนาะ ทุกคนนี่อยู่ได้ด้วยความหวังนะครับ ไม่ว่าจะเขาว่าเรานะครับ สิ่งที่หวังคือหวังให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
เราก็หวังไว้เยอะๆไง
อืม มันมีกำลังเลยเวลาเราหวังไว้มันมีกำลัง มีกำลังใจในการต่อสู้ครับ สุดจัดครับจานชูนี่ จานชูบอกว่าก่อนที่จะมาขับรถเป็นนี่
ไม่เคยทำเลย
ไม่เคยทำก่อสร้างเลยป่ะ
เคยอยู่ เคยอยู่แต่ไม่ได้ทำบ่อย
ไม่ได้เป็นกิจลักษณะใช่ไหม แต่ด้วยความอ่า
มันก็ทำได้
อืม ด้วยความที่ว่าอะไรนะอ่าหัวดีเนาะก็จำเขามาได้ จำเขาบ้างอะไรบ้าง ไม่ถ้าคนหัวไม่ดีเนี่ยจะขับไมคโครไม่เป็นได้เนาะ ต้องมี ไอ คิว ต้องมีแบบ ความอะไรนะอ่าขโมยวิชาอะไรประมาณเนี้ยเนาะ
จะมองเขา
อืมจะมองปั๊บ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  เฮ้ยทำไม จะทำไม่ได้อะไรประมาณนี้เนาะ
ผมก็อาจจะเป็นก็ดูเขาอ่ะ
อืม แล้วมันอยู่ที่โอกาสด้วยเนาะ คือโอกาสถ้าเราได้หยิบจับมันก็เป็นเร็วเนาะ แต่บางคนนี่ มองเขา ไม่กล้าหยิบจับก็จะเป็นช้าหน่อย ต้องต้องกล้าครับ ต้องกล้า เหมือนรถเหมือนเรือเหมือนกันนะครับ รถนี่ถ้าไม่ถ้าใครไม่กล้าจับก็ไม่เป็นนะเนาะ
เนาะ จริง
ครับ เหมือนกับขับกระบะขับอะไรเงี้ยโอ้กลัว กลัวก็ไม่เป็นครับ
ได้แต่กลัว
อืม ไม่เป็นแน่นอนครับ
ทำไม่เป็น
ต้องใจต้องต้องหนักแน่นนะครับ ต้องมั่นต้องต้องกล้าที่จะจะจับ แล้วก็อยู่ที่โอกาสด้วยว่าเขาคุณจะมีโอกาสได้จับไหม บางคนนี่เกิดมานี่พ่อแม่ไม่มีรถก็ขับไม่เป็นเนาะเพราะว่าไม่กล้าไปจับของเขา
ผมยัง ผมไม่เคยสนนะ
อืม
ผมก็ใครให้จับก็ทำให้เต็มที่ ก็ได้
ได้นะ เพราะว่าถ้ามันไม่ใช่ของเรา มันกลัวเลยเนาะมันมันไปจับกลัวมันพังของเขาอย่างนั้นอย่างนี้ มีปัญหามาก็ต้องรับผิดชอบ ยากครับ
ถ้าเท่าแก่ไม่เข้าใจก็อยู่ยาก
เนาะ
เลย
อืม ประสบการณ์ครับจานชูนี่เยอะครับ คนแบบนี้นี่อยู่ที่ไหนก็ได้นะครับ คนแบบจานชูครับ
งานไม่ทำเดินกินแต่ขนมเหมือนวะ
<laughs>
เอาไว้รุ่นเลย
เอาไปรุ่น วัยรุ่นเมื่อวานไปทำรถเรียบร้อยแล้ว พร้อมแล้วใช่ไหม วันไหนนัดมาเลยวันไหน
ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่
อ้าวเมื่อวานบอกพร้อม เอาไงกันแน่นี่
ต้องให้ ต้องให้งานเสร็จก่อน
รถพร้อมหรือว่าคนไม่พร้อมนี่
คนไม่พร้อม
แต่รถพร้อมแล้วใช่ไหม
รถพร้อม
เอาสนามไหนดี
เลือกสนามไม่ถูกอะสนามบ้านผมก็ตำรวจสามสี่คนนู่นน่ะ
ใช่ไหม โอ้โห เอาเส้นนี้เลยไหมไฟแดงเนี่ย เส้นไฟแดงอ่ะ
หน้าโรงพักก็ได้
หน้าโรงพักเลยป่ะว่าเองโหดเทวะ
หน้าโรงพักรถผมไม่โดนจับนะ
บอ
อ่า จะรถนักเซกนี่โดนจับนะ
ใช่ไหม ทำไมอ่ะ
เพราะรถของผมอะตำรวจก็ไม่จับอยู่แล้ว
บอ อืม
ครับไม่ได้เอาเลยครับไม่ใช่เสียงดวงวะเสียงโชควะ
บริเอาเด้อครับ อาชู อืม
ยังไม่มีดวง
ยังไม่มีดวงหรอ
ปัจจัยยังไม่มา
ปัจจัยยังไม่มา เย้ได้ข่าวว่าเบิกตังค์แล้วตัว ฮะ
นะ
ได้ข่าวว่าเบิกตังค์แล้วก่อนกลับบ้านอ่ะ
หมดแล้วเรา
นี่
โอ้ไปบ้านก็รู้อยู่ตัว
<laughs> ยึดทรัพย์เลยเปล่า <laughs> ส่วนเกาเหลานี่เอาไปฝากไว้ที่บ้านเยอะแยะเลยนี่
ได้อะไรนะ
กลับบ้านนี่
เมียอ๋อเมียพี่ชูได้ติดตามช่องพี่มิมไหมยีพี่ชูยึดซ้ำหมดจริงไหมไหนซ่อนไว้ใต้พวงมาลัยห้าพันไม่ใช่ป่ะ
ฮะ เอาจริงเปล่า
เรียบร้อย
โอ
เล่น
เลย
้ย
นี่แหละ ค่าการทางอ้อม
ต้องตัวต้องตัวเราฉายเป็นไงเห็นไหม
<laughs> อ๋อมีอ่า อะไรเขาเรียกว่าไอ มีอะไรนะ ไอ้ที่เก็บตังค์พิเศษบ่ไอไอเขาเรียกว่า
ย่อง
อืม คือ ไม่สามารถอ่าค้นหาได้
ที่เก็บตังค์ของแต้ม
<laughs>
แต้มชอบเก็บไว้งั้น
อันนี้เอาเอาของวิชาตัวเองมาให้มาใส่ร้ายจานชูเอานี่เสียแต้มนี่ ฮะ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ
พี่ไป ไปกวาดแทนผมเลย กวาดได้แล้วนะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เดี๋ยว